สัญโยคะ วิสัญโยคะ ภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมปริยาย อันเป็นสัญโยคะและวิสัญโยคะ แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจักกล่าว ภิกขุทั้งหลาย ธรรมปริยายอันเป็นสัญโยคะ และวิสัญโยคะเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย หญิงย่อมสนใจในความเป็นหญิงในภายใน ทั้งกิริยาท่าทาง ความไว้ตัว ความพอใจ เสียงและเครื่องประดับของหญิง เธอย่อมยินดีพอใจในความเป็นหญิงอย่างนั้นของตน เมื่อเธอยินดี พอใจในความเป็นหญิงอย่างนั้นของตนแล้ว ย่อมสนใจ ในความเป็นชายในภายนอก ทั้งกิริยาท่าทาง ความไว้ตัว ความพอใจเสียงและเครื่องประดับของชาย เธอย่อมยินดี พอใจ ในความเป็นชายอย่างนั้น เมื่อเธอยินดี พอใจ ในความเป็นชายอย่างนั้นแล้ว ย่อมมุ่งหวังการเกี่ยวข้องกับชาย และมุ่งหวังสุขสมนัส ที่เกิดขึ้นเพราะการเกี่ยวข้องกับชายเป็นปัจจัย ภิกขุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายผู้พอใจในความเป็นหญิง ก็ถึงการเกี่ยวข้องกับชายด้วยอาการอย่างนี้แล หญิงจึงไม่ล่วงพ้นในความเป็นหญิงไปได้ ภิกขุทั้งหลาย ชายย่อมสนใจในความเป็นชายในภายใน ทั้งกิริยา ท่าทาง ความไว้ตัว ความพอใจ เสียง และเครื่องประดับของชาย เขาย่อมยินดีพอใจในความเป็นชายอย่างนั้นของตน เมื่อเขายินดีพอใจ ในความเป็นชายอย่างนั้นของตนแล้ว ย่อมสนใจ ในความเป็นหญิงในภายนอก ทั้งกิริยา ท่าทาง ความไว้ตัว ความพอใจเสียง และเครื่องประดับของหญิง เขาย่อมยินดีพอใจ ในความเป็นหญิงอย่างนั้น เมื่อเขายินดีพอใจในความเป็นหญิงอย่างนั้นแล้ว ย่อมมุ่งหวังการเกี่ยวข้องกับหญิง และมุ่งหวังสุขสมนัส ที่เกิดขึ้นเพราะการเกี่ยวข้องกับหญิงเป็นปัจจัย ภิกขุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ผู้พอใจในความเป็นชาย ก็ถึงการเกี่ยวข้องกับหญิง ด้วยอาการอย่างนี้แล ชายจึงไม่ล่วงพ้นในความเป็นชายไปได้ ภิกขุทั้งหลาย การเกี่ยวข้องย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย การไม่เกี่ยวข้องเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย หญิงย่อมไม่สนใจในความเป็นหญิงในภายใน ทั้งกิริยา ท่าทาง ความไว้ตัว ความพอใจเสียง และเครื่องประดับของหญิง เมื่อเธอไม่ยินดี ไม่พอใจในความเป็นหญิงอย่างนั้นของตนแล้ว ย่อมไม่สนใจในความเป็นชายในภายนอก ทั้งกิริยา ท่าทาง ความไว้ตัว ความพอใจเสียงและเครื่องประดับของชาย เมื่อเธอไม่ยินดี ไม่พอใจในความเป็นชายอย่างนั้นแล้ว ย่อมไม่มุ่งหวังการเกี่ยวข้องกับชาย และไม่มุ่งหวังสุขสมนัสที่เกิดขึ้น เพราะการเกี่ยวข้องกับชายเป็นปัจจัย ภิกขุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายผู้ไม่พอใจในความเป็นหญิง ก็ถึงการไม่เกี่ยวข้องกับชาย ด้วยอาการอย่างนี้แล หญิงจึงล่วงพ้นในความเป็นหญิงไปได้ ภิกขุทั้งหลาย ชายย่อมไม่สนใจในความเป็นชายในภายใน ทั้งกิริยา ท่าทาง ความไว้ตัว ความพอใจเสียงและเครื่องประดับของชาย เมื่อเขาไม่ยินดี ไม่พอใจในความเป็นชายอย่างนั้นแล้ว ย่อมไม่สนใจในความเป็นหญิงในภายนอก ทั้งกิริยา ท่าทาง ความไว้ตัว ความพอใจเสียง และเครื่องประดับของหญิง เมื่อเขาไม่ยินดี ไม่พอใจในความเป็นหญิงอย่างนั้นแล้ว ย่อมไม่มุ่งหวังการเกี่ยวข้องกับหญิง และไม่มุ่งหวังสุขสมนัสที่เกิดขึ้น เพราะการเกี่ยวข้องกับหญิงเป็นปัจจัย ภิกขุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายผู้ไม่พอใจในความเป็นชาย ก็ถึงการไม่เกี่ยวข้องกับหญิง ด้วยอาการอย่างนี้แล ชายจึงล่วงพ้นในความเป็นชายไปได้ ภิกขุทั้งหลาย การไม่เกี่ยวข้องย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย นี้แลชื่อว่าธรรมปริยาย อันเป็นสัญโยคะ และวิสัญโยคะ